แล้วเราเราอีกสี่คนเนี่ยเราได้ดูไหมที่มีใครที่ถูกใจไหมที่แน่ๆตอนนี้หรือว่ายังไม่อยากให้ความหวัง
เออพี่ไม่อยากให้ความหวังใครเลยอ่ะ
อืม ก็รอดูตอนนั้นมาค่อยมาคิดกันอีกที
กลายเป็นว่าพอเอาเข้าหนักใจไปอีก
อืม
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนนั้นได้เข้าคนนั้นไม่ได้เข้าอย่างเงี้ย
อืมเข้าใจพี่หัวใจลมณ์
อาโนอาทำไมผมสีนี้เหรอ
ไม่รู้แต่พี่ไม่ทัก
โอ้ พี่หัด พี่หัดตกลงจกคืออันไหนอะ
อะไรนะอะไรนะ
จกจก
จกอะไร
ไปจกจกกีอะถ้าจกกี
สเมลอะสเมลสเมลแถวๆนั้นอะร้อยยี่สิบแปด
ฮะใช่หรอมันไม่ใช่ร้อยยี่สิบแปด
ไม่แถวแถวแถวประมาณนั้น
โกะนิโกะสเมล
แต่มันเปลี่ยนใหม่นะไม่ใช่ร้อยยี่สิบแปดหาคำว่าสเมลอะ
ถ้าสเมลน่าจะไกลอะมันตัว S ใช่ไหม
สวัสดีพะยะค่ะเดี๋ยวที่พาโบ
เอ๊ะ
สวัสดีพะยะค่ะ
ร้อยร้อยสี่หก
สวัสดีครับทุกคน
มันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดไม่ใช่เหรอ
เอ้ยลืมพูดเรื่องเมื่อกี้ที่
ไม่ใช่นี่หว่านี้ไม่ใช่นะ
ร้อยสี่หกร้อยสี่หก
ไอ้นัว ไอ้นัว ไม่ได้ยิน
ได้ยินไหม
เอาเราไปจับนมหนมปัง
เอาละเอาละเริ่ม
เห็นนะเห็นนะ
มันค้าง
บี้
ค้าง
ฟังพี่พาโบจัดการเมีย
พี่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 ผมมีอยู่สองสามถุงเอาไหมพี่
ฮะมีเนี่ยมีไม้พูแล้วเดือด
เดือด
เฮ้ย
โต๊ะมันโต๊ะ
โนเนียคุยพี่หน่อยดิ
ครับพี่
ที่ไหนที่ไหน
จะมันอยู่อีกคันหนึ่ง
บอสสวัสดีครับบอส
โนเนีย มันถอนคอ
ธุระอะไรหรือเปล่าพี่ ปิดเสียงหรือเปล่าหรือว่า
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด
ครับ
ที่จะปรึกษาว่า มันจะมีหลาย ๆ คนที่เขาพยายามไม่ใช่พยายามที่เขารอที่จะเข้าแก๊งเราอะครับ
ครับ
ทีเนี้ยพี่ไม่พี่รู้สึกว่า พี่ไม่รู้ว่าสภาเขาจะเปิดเมื่อไหร่
อือฮึ
เออแล้วพี่พี่ก็ไม่อยากให้เขารอจนเคว้งอ่ะเข้าใจปะ
ครับ
พี่ก็เอออยากจะบอกเขาหน่อยว่า คือถ้าถ้าพร้อมหรืออะไรก็แล้วแต่หรือถ้ารอไม่ ไม่อยากรอไปไปไปทำแก๊งหรือขึ้นกับแก๊งอื่นก่อนก็ได้อย่างเงี้ยพี่พี่ไม่รู้จะพูดยังไงให้แบบ
อ่าอ่าอ่าโอเค
ไม่ได้ดูผลักไสไล่ส่งอะเข้าใจปะ
โอเคโอเค
เออแต่พี่แค่รู้สึกว่าพี่เป็นห่วงพวกเขามากกว่าที่เขาจะต้องมาอยู่รอตรงนี้แล้ว ไม่รู้ว่ามันจะเมื่อไหร่
อืม อืม คือผมไปกระจายบอกเขาให้
เออ
โอเคครับ
แต่พวก คนไหนที่แบบ มาจากคนนี้คนนี้มาจากคนนั้นอะไรเงี้ยลองลองไปสะกิดบอกหน่อย
ได้ครับ วันนี้ไอ้นี่ถ้าเขาก็อยากเข้าเหมือนกันมีคนอยากเข้ามากมาย
ใช่มีคนอยากเข้าเยอะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะเข้าหมายความว่าสภาจะเปิดตอนไหนอันนี้เราก็ไม่รู้
ใช่แล้วเขามารออยู่นี้มันก็ซึ่งจริงๆแล้วเขารวมตัวกันแล้วเขาไปทำแก๊งเองนะ
ไม่อยากให้เขาเก้ออืม ใช่ทำแก๊งเองก็ได้อีกแก๊งหนึ่งเลยอ่ะ
ใช่จริงๆทำแก๊งได้อีกแก๊งนึงเลยนะ
อืม
แต่ถ้าเขาอยากจะรอก็ เราก็จะไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วนะเพราะว่า มันก็ต้องเราก็ต้องไปข้างหน้าเราจะมาเป็นห่วงทุกคนก็ไม่ได้ไง
ครับ
เฮ้ยกินอะไรอ่ะ
ไม่หาวคือผมจะบอกอย่างนี้พี่คนผมก็เหมือนที่ พี่เคยบอกกับทุกคนไว้ว่ามาลองมาใช้ชีวิตด้วยกัน ก็เดี๋ยวนี้ก็มันก็ไม่ค่อยมีเข้ามาใช้ชีวิตด้วยกันน้อยช่วงเนี้ย
อืม
ส่วนใหญ่ก็มีแต่แบบเนี่ยมีพวกเรา ที่เห็นนะตอนนี้
อืม
รับทราบพี่เดี๋ยวผมกระจายบอกเขาให้
ได้เพราะว่า ยังไงขึ้นยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าก็ต้องเหลือสี่คนเพราะก็ต้องกักไว้ให้ปีเตอร์อีก
ครับ
เออใช่ไหม
แต่เขาบอกเขาสิ้นเดือนมาแล้วนี่
กลับมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้ากลับมาก็คือปีเตอร์หนึ่ง ก็เหลืออีกแค่สี่เองแม่งก็ไม่ครบอยู่ดี
อืม
ทีนี้คนรอรอชิบหายเลย
ใช่ แล้วเราเราอีกสี่คนเนี่ยเราได้ดูบ้างไหมที่มีใครที่ถูกใจไหมที่แน่ๆตอนนี้หรือว่ายังไม่อยากให้ความหวังอะไรเรื่องนั้น
พี่ยัง เออพี่ไม่อยากให้ความหวังใครเลยอ่ะอืม
อืม ก็รอดูตอนนั้นมาค่อยมาคิดกันอีกที
กลายเป็นว่าพอเอาเข้าหนักใจไปอีก
อืม
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนนั้นได้เข้าคนนั้นไม่ได้เข้าอย่างเงี้ย
อืมเข้าใจพี่หัวใจเรา
เดี๋ยวพี่ออกเอง
ไปด้วย
ยังยังเจ็บกันไม่พอยัง
ยังเหรอยังเหรอ
ยังยัง คิดถึงอัครเดชนะ
นั่นแน่
ดูอยู่ไหมคุณพ่อดูอยู่ไหม
ดูตลอดครับ
โอ้โหติดตามผลงานลูก พ่ออยากกินต้มยำอ่ะพ่อ
นั่นแน่
เห็นโนเนียแบบพ่อมือรถรถมือแบบรถแซ่บ
โหที่สุด ไม่จะพูดเยอะดีกว่าพี่ต้องมาลองชิมอะไรครับประกาศอะไรอ่ะ โรงพยาบาลฮะ
อัปเดตใหม่
อ๋อ ไม่เห็นมาเต็มเลยไม่ได้ไปดูอะไร เปิดกระชายยังเราอ่ะ พี่อ่ะ
ยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ย
ไปเดี๋ยวปะก่อนถึงเวลาเอ้ย
ไม่ถ้าเปิดมันต้องมันเปิดมันเป็นแค่แค่ไข่ก่อนยังไม่ได้แยกออกไปถูกป่ะ
ใช่ครับ
แล้วมันเต็มมันเป็นน้ำหนักป่ะตัวตัวไข่
ไข่ไม่น่าจะเป็นน้ำหนักนะไม่เป็นไม่เป็นใช่เดี๋ยวผมดูก่อน ไม่เป็นครับไม่เป็นน้ำหนัก แต่เปิด
ไม่กี่โมงแล้ว ครึ่งชั่วโมง
สามครึ่งชั่วโมงไปไหมล่ะ
เอาปะล่ะ ไปดิไป
มา
เบิกทั้งทีแทนที่จะเบิกฟูเรีย
เอาเหนือของนี่เหนือของเก่าน้อยใจไงก็เออ
บอก
เปลี่ยนกันใช้
ก
ถังนะตอนนี้มีเรื่องราว
มันเต็มไปหมดเลยเนี่ย
น่ะน่ะเอาเลย เดี๋ยวนี้อ๋อคือเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นั่งไม่ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้นั่งไม่ได้แล้วอ๋อ เดี๋ยวนี้นั่งไม่ได้แล้วโอเค
โอ้ย ผมก็ไม่รู้เนี่ยเอออึดอัดโอ้ย
เฮ้ยมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
นั่งรถยุโรปไปนั่งรถยุโรปได้ไหม
ไอพี่หาดอยู่พี่หาดอยู่บอส พี่หาดอยู่ เปิดอยู่แน่เลยทรงนี้ spacebar ทีนึงพี่
เออไม่ยังไม่รู้เลยยังเปิดไม่เสร็จเลย
นั่นแหละ
เอาดิครับ
อยู่กับหญิง
มากับหญิง
เค้กเองสวัสดี
ได้ได้เดี๋ยวเปิดเสร็จเดี๋ยวบอก
มาช่วยเขาเปิดไข่เหรอครับ
อืมใช่ เปิดไข่หรือต้อไข่เขา
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยพี่หาดร้ายเนี่ยมีเมียแล้วเนี่ยเราก็แบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เค้ก เป็นน้องที่ชายหาดครับ
น้องแบบไหนเขาก็พูดอย่างเงี้ยแหละว่าน้องน้องทุกคน
ผมเพิ่งจะมาถึง
อ่ะไม่เชื่อไม่เชื่อถามบอสใช่ไหมบอส
ใช่
ถูก
พูดอีกก็ใช่อีก
พูดอีกก็ถูกอีก ถูกที่สุด
เธอชื่ออะไรอ่ะคุณผู้หญิง
เค้กครับขนมเค้ก
ขนมเค้กเป็นลูกชายหาดเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
อุ้ย อุ้ยไปดีกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปเรื่อยแล้ว
จริงเลย
ไม่ใช่
หลายใจที่สุดเลยโหหมอเป่าคนนี้
คุณหมอหมอนี่สายสายเบเกอรี่นะฮะ
<laughs>
ทั้งเค้กทั้งขนมโอ้ตาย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 
เลยตาตา
ชายหาดเบเกอรี่
บอส
ใจหาดเบเกอรี่
นี่น้องเค้กนี่เป็นรุ่นแรกนะที่เข้ามา
ก็จำได้จำได้แต่พี่อ่ะพี่อ่ะมันก็อีกเรื่องนึงแค่นั้นเลย อันนี้สายขนม
ชี้แบบนี้ชายหาด
ชายหาด
อยู่นี่ชายหาดเบเกอรี่
เบเกอรี่
ไม่ต้องพูดสองคนนี้ไม่มีไม่มีใครเบาสักคนนะ
เอาเอาเต็มนะชายหาดเบเกอรี่โอซีหมอกระเป๋า ชายหาดเบเกอรี่โอซีหมอกระเป๋า
รู้กันเยอะรู้กันเยอะ
เบเกอรี่อะไรบอส
เอาหน้า
ใช่เลยครับ
รู้เราเฮ้ยเข้าใจกันนะไม่เป็นไร
เรื่อง
เต็มที่เลยเต็มที่เลย
ที่โอเค
สัญญาว่าจะไม่เห็นไม่เห็นมองไม่เห็น
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยใช่ไม่เห็นเต็มที่ไม่หาดโอเค โอเคผมจะพูดไป